ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับกรนกชาแนลอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการต่อท่อดูดหรือว่าหัวกระโหลกหรือว่าฟุตบอลนะครับที่ถูกวิธีกันว่าม,มีหลักการอะไรในการทํงานบ้านนะครับครับอันดับแรกในการต่อท่อดูดหรือว่าหัวกระโหลกนะครับ1ดูไซส์ท่อท่อดูดก่อนว่าไซส์ขนาดเท่าไหร่สมมติตัวนี้ปั๊มหนึ่งนิ้ว ในการต่อท่อดูดนะครับทางวิศวกรรมท,ที่ได้ศึกษามานะครับของมอกรรษตรนะครับจากพี่บ่าวนะครับพี่บ่าวจินดาภาคใต้นะครับทีมงานาจบมอกรรษตรมาบอกว่าคือท่อหนึ่งนิ้วนะครับเราต้องขยายท่อดูดนะครับอย่างน้อยน้อยหนึ่งเบอร์ก็คือถ้าใช้ใช้ท่อดูดหนึ่งนิ้วลงไปเลยเนี่ยปั๊มจะทํางานไม่เต็มไม่ได้ดูดน้าไม่ได้เต็มประสิทธิภาพตามที่เ네นมเพจปั๊มได้บอกไว้นะครับคือต้องขยายอย่างน้อยๆยหนึ่งเบอร์ถ้าหนึ่งนิ้วก็คือ ท่อดูดที่ต่อออกจากท่อแล้วใส่ท่อจากหนึ่งนิ้วเป็นสองนิ้วแล้วนะครับตัวนี้ตัว <c oughs> ตัวท่อจากหนึ่งนิ้วเป็นสองนิ้วเสร็จแล้วนะครับคืออย่างน้อยๆนะครับขยายหนึ่งเบอร์แต่ท่อส่งเนี่ยยังเป็นหนึ่งนิ้วได้ยังเป็นหนึ่งน,นิ้วได้เพราะว่าปั๊มได้ถูกออกแบบมาสาหรับส่งน้ำเนี่ยหนึ่งนิ้วเนี่ยสามารถท่อสามารถส่งในแรงดันน้ําได้ปริมาณได้พอเพียงนะครับแต่ท่อดูดต้องขยายเพื่อที่จะได้ ประสิทธิภาพในการดูดน้านะครับได้เต็มประสิทธิภาพคราวนี้เราจะมาต่อมาดูกันว่าพอขยายเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องต่อ,อยังไงบ้างสูตรต่อมานะครับสูตสองก็คือขยายเสร็จแล้วนะครับต้องมีพื้นที่นะครับต้องมีพื้นที่ในการก่อนที่จะหักลงตัวเนี้ยจะหักจะหักลงไปในท่อดูดนะครับจากหน้าปั๊มนะครับให้ได้หกเท่าของได,ดมิเตอร์ท่อที่เราขยายสมมติว่าตัวนี้เราท่อสองนิ้วหกเท่าของสองนิ้วก็คือหกสองสิบสองสิบสองนิ้ว สินิ้วนะครับเราค่อยหักลงเราก็มาดูตามนี้เราก็ต่อตามหลักวิชาการเปยเลยตัวนี้คือ12นิ้วนะครับ12นิ้วอยู่ประมาณนี้แล้วก็ไปถึงตรงนี้เราถึงหักลงนะครับเพื่อเพื่ออะไรนะครับถ้าสมมุติว่าเราหักสั้นหักสั้นเกินไปเราหักตรงนี้ปุ๊บน้ําที่จะมารอดูดที่จะมาตรงเนี้ยมันจะเกิดการย้อนกลับของกระแสน้ําในเหมือนการกระชอกครับ คือดูดมาแล้วมันปะทะเลยครับมันมันไม่มีระยะระยะระยะให้ตัวนะครับแต่ถ้าเราต่อแบบนี้เราเป็นระยะระยะเป็นระยะให้ตัวคือมีน้ํามารอที่จะปั๊มที่จะดูดได้ได้พอดีคือไม่สําลักหรือไม่เปลี่ยน,เป,ยนเปลี่ยนแปลงการไหลของน้ํานะครับอพอสเต็ปที่2เรามาเรารู้แล้วว่าอย่างน้อยน้อยต้องหกเท่าของท่อที่เราขยายแล้วค่อยหักลงในการหักเนี่ยให้ใช้ข้อต่อ45้านะครับ45ถ้าจะให้ดีก็เป็นตัวหนานะครับ แต่ตัวนี้ใช้ต่อทดสอบแล้วก็ใช้ตูบางข้อดีนี่คือให้เป็นข้อหนานะครับแล้วก็ลงไปนะครับเวลาการต่อการต่อลงนะครับต่อหัวกระโหลกต่อฟุตบาวอะไรนี่ครับมันก็จะมีเทคนิค2ตามมานะครับในส่วนนี้เราจะมาแนะนําก่อนนะครับข้อต่อที่ดีของตรงนี้นะครับข้อต่อที่ดีจะน่าจะเป็นข้อต่อคางหมูแต่ตัวนี้พอดีเราหาไม่ได้นะครับไม่มีเพราะว่าข้อต่อคางหมูจะมีแต่ไซส์ใหญ่นะครับ2นิ้วขึ้นไป ข้อต่อคางหมูจะเป็นลักษณะนี้นะครับข้อต่อคางหมูก็คือจะมีหน้าคว้างจะมีหน้ากว้างด้านหนึ่งแล้วก็ด้านที่เสมอกับหลังบ่าอ้อนหนึ่งที่ต่อที่ถูกต้องนะครับก็คือให้เอาด้านที่เป็นคางหมูนะครับห้อยลงแล้วก็เอาด้านที่หลังเสมอน,นะครับอยู่ข้างบนเพราะว่าถ้าเราเอาด้านนี้ขึ้นนะครับอากาศท่อเราอยู่บริเวณน,นี้เวล,ล,ะละาเราต่อท่อแล้วท่อเราอยู่บริเวณน,นี้น้ำมันก็จะอยู่แค่แค่ตรงนี้นะครับแค่ประมาณนี้ แต่ส่วนที่เหลือข้างบนก็จะกลายเป็นอากาศพอมีอากาศในท่อเนี่ยปั๊มจะไม่สามารถทํางานดูดได้นะครับท่อดูดจะต้องเป็นสูญอากาศเท่านั้นต้องไม่มีอากาศเข้านะครับประสิทธิภาพในการดูดถึงจะได้เต็มที่แล้วก็ไม่ทําให้ปั๊มเสียหายต่อนะครับก็คือต่อฝออั่งนี้ขึ้นฝั่งนี้ขึ้นแล้วเวลาต่อนะครับเวลาต่อเวลาเราจะขยายท่อนะครับให้ต่อให้ชิดกับตัวนี้มากที่สุดนะครับคือต่อเกลียวต่อเกลียวที่ขันเข้ากับตัวปั๊มออกมาเสร็จแล้วก็ต่อขยายเลยนะครับ อย่าดึงไปยาวนะครับถ้าดึงไปยาวมันก็จะเป็นส่วนลอส,ส่วนเล็กของท่อนิ้วนะครับต่อให้สั้นที่สุดให้ชิดกันเลยให้ปิดกันเลยแล้วก็ต่อเป็นข้อคางหมูนะครับตัวนี้พยายามหาซื้อคางหมูให้ได้นะครับถ้าไม่ได้คางหมูถ้าเรามีข้อต่อตรงลดแบบนี้1นิ้วเป็นสนิ้วเนี่ยอย่างนี้นะครับเขาเรียกตรงลดนี่ครับก็ให้เราเอียงปั๊มนะครับการติดตั้งเนี่ยให้เอียงปั๊มเอียงสโลปปั๊มให้ท่อมันสโลปลงก็คือให้แนวแนวตัวนี้ต่ํากว่าตัวตัวจมูกปั๊มตัวนีี้นนะครัับตว ก็คือไม่ให้อากาศมันมันอยู่เพราะมีอากาศให้ปั๊มมันสามารถดูดได้ไม่ให้อากาศมาค้างอยู่ตรงนี้นะครับปั๊มจะปะทํางานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับเสร็จแล้วหักส5ิถ้าไม่มีไม่มีจริงๆถ้าจะเป็นต้องใช้90จริงๆก็ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้มันจะเป็นต้องใช้ก็ก็ใช้ได้นะครับไม่ผิดไรแต่ว่าแรงปั๊มมันก็จะจะลดทอนไปประมาณสัก5% 10%เซนี่แหละครับ ต่อไปเรามาดูหัวกระโหลกกันหัวกระโหลกจะมีหลายอย่างนะครับหัวกระโหลกน้ําจะมีแบบนี้แบบทั่วไปก็คือมีลิ้นมีสปริงยกตัวนี้นะครับถ้าเป็นระบบการ,กรเกษตรที่ต้องการน้ํามากนะครับไม่แนะนําให้ใช้ฟูดบาร์ดูหัวกระโหลกรุ่นพวกนี้นะครับจะแนะนําให้ใช้เป็นรุ่นขออไปนะครับรุ่นรุ่นแบบนี้นะครับรุ่นที่รุ่นที่เป็น ลิ้นน้ำสปริงรูใหญ่นะครับเหรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับเป็น PVC ก็คือตัวเนี้ยมันจะมีคุณสมบัติดีของมันตัวหนึ่งคือตัวนี้เราพาให้ดูเลยนะครับเวลาลิ้นมันเปิดนะครับมันจะเปิด90องศาคือลิ้นมันเปิดน้ํามันจะขึ้นขึ้นได้เยอะครับขึ้นได้กว้างขึ้นได้เยอะขึ้นได้เต็มไม่มีอะไรกัน้นการไหลของน้ําก็จะดีสะดวก สมมติว่าถ้าเป็นลิ้นปิดเปิดทั่วไปที่ยกที่ยกแบบเหมือนเหมือนตัวตัวแรกนะครับมันก็จะยกขึ้นมาแล้วมันก็จะออกด้านข้างไปชนผนังด้านข้างถึงจะขึ้นมาแต่ตัวนี้มันสามารถเปิด90แลวสามารถดูดน้ําโฟลขึ้นมานะครับอัตราการไหลจะได้เยอะนะครับไม่มีอะไรปิดกั้นหัวกระโหลกที่ดีต้องเวลาเปิดหัวกระโหลกเปิดลิ้นแล้วต้องไม่มีอะไรกั้นแต่ทั่วไปบ้านๆเขาจะเรียกลิ้นบานพับนะครับตัวนี้ตัวนี้ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลิ้นเหล็กเป็น PVC ลิ้นเหล็กต่อกับ พ,พ่อป็นซีนะครับตัวนี้ข้างในก็จะเป็นลิ้นเหล็กที่สามารถเปิดได้9กาบองศาเหมือนกันพอเปิดมาตัวนี้ล่าข้างในจะเป็นลิ้นเหล็กจะทนนะครับก็คือเหมาะกับการใช้งานได้ยาวนานนะครับอพอต,ตัวต่อไปนะครับเทคนิคการติดตั้งที่สองก็คือเวลาติดหัวกระโหลกแล้วเขาก็จะมีมีบอกอีกว่าหัวกระโหลกตัวเนี้ยต้องลงไปในจักรผิวน้ํานะครับผิวน้ําตัวนี้นะครับ ลงไปนะครับไม่น้อยจากสีเท่าของไดมิเตอร์ท่อดูดนะครับก็คือสมมุติว่า,าเราจะต่อหัวกระโหลก,กิีมน้ำมากเพราะเวลาดูดน้ําแล้วเนี่ยมันจะเกิดน้ําบนแล้วก็จะเป็นฟองอากาศหมุนเข้าไปในหัวกระโหลกอากาศเข้าปั๊มนะครับทำให้ปั๊มเราทํางานไม่เต็มสิทธิภาพหรือก็อาจจะทําให้ปั๊มเราทํางานหนักเกินไปอาจจะเสียหายได้นะครับแล้วก็ไม่สมควรจะต่อลงไปลึกจนถึงดินนะครับเราให้ดูให้ใช้ไม้อย่างอย่างดูหรือว่าดูความลึกของสระเรานะครับอย่างน้อย,อยก็คืออย่าให้อย่าให้ถึงดิน อย่าให้ไปติดดินมากให้ยกขึ้นมาจากพื้นดินที่เป็นดินโคลหรือว่าดินทรายนะครับโดยประมาณก็คือ4เท่านะครับสเท่าของไดมิเตอร์เหมือนกันก็คือมันจะดูดไม่ถึงทรายมันจะไม่ดูดทรายดูดดินขึ้นมาหรือเพื่อความปลอดภัยก็ยกขึ้นมาสัก50เซนนะครับห้เซนหรือเมตรหนึ่งไปเลยแล้วก็หัวกหลกนะครับหัวกหลกตัวนี้ควรจะมีผ้าหรือมีตะแกรงการขยะในชั้นแรกนะครับไม่ให้ไปถึงสแตนเนอร์หรือว่าฟุตวาลของเราได้นะครับก็คือใช้ผูกผูกรัดตับตัวข้อต เป็นผ้าผ้ากรองผ้าเขียวหรือว่าเป็นตัวตะแกงก็ได้นะครับหุ้มปิดหัวกระโหลกไว้ก็จะช่วยในใน,ในระบบของเรานะครับไม่ให้มีเศษขยะหรือไม่ให้มีหินอะไรเข้ามาติดทั้งในตัวสแตนเนอร์แล้วก็ติดทั้งหน้าใบหน้าใบของปั๊มนะครับบา,บางท่านอาจจะว่าปั๊มไม่แรงทํางานก็เสียงปกติแต่บางทีหัวกระโหลกนะครับไปดูทิน้นดูอะไรมาติดใบใบหอยโข่ง,งข้างในตัวนี้นะครับคือมาติดเสร็จแล้วน้ํามันไม่สามารถผ่านไปได้นะครับ มันจะมีเฟืองใบอยู่เดี๋ยวเราจะแกะมาให้ดูในในคลิปหน้าในการเทสในการเทสคลิปนะครับหลักๆนะครับอันนี้เราก็จะมาส,สรุปกันหลักๆในการเทเทคนิคการตั้งปั๊มคือ1ติดตั้งปั๊มนะครับให้เอียงให้เอียงองศาเล็กน้อยแต่ไม่ต้องเอียงมากนะครับเอียงองศาเล็กน้อยให้ท่อดูดเนี่ยเอียงเวลาดูดเนี่ยให้น้ําให้น้ําขึ้นมาต่อข้อต่อเนี่ยเป็นสี่ิ้าให้มันสมูทที่สุดคือไม่มีจุดปะทะไม่มีจุดแรงไม่มีจุดหักเหของน้ําให้น้ําเปลี่ยนทิศทางได้นะครับแล้วก็ ขยายท่อดูดนะครับ1เบอร์จาก1น,นิ้วให้ขยายเป็น2นิ้วเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดบางท่านอาจจะอาจจะเคยเห็นบางคลิปอาจบอกว่าไม่ได้ท่อใหญ่ไปแล้วก็อาจจะเป็นการสูญเสียกําลังปั๊มแต่ตัวนี้เป็นมาตรฐานเลยนะครับทางวิศวกรรมที่ผมได้เสิร์ชหาข้อมูลแล้วเป็นเป็นจริงตามนี้นะครับคือขยายท่อดูดจะเพิ่มการประสิทธิภาพการให้น้ำให้เท่ากับเนเพจที่ปั๊มให้มาได้แล้วก็มากกว่าด้วยนะครับแล้วก็เราจะมีคลิป คลิปเทสให้ท่านดูนะครับว่าท่อที่ขยายแล้วกับท่อที่ไม่ได้ขยายต่อนิ้วนึงท่อไปนิ้วนึงงอง90ลงเนี่ยปริมาณน้ําต่างกันในหน,นาทีเนี่ยต่างกันขนาดไหนใน1ชั่วโมงต่างกันขนาดไหนนะครับแลวเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันเป็นตามจริงไหมเราจะคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมาเราจะมาเทสให้อันนี้ผมจะมาสรุปให้ก่อนนะครับว่า1คือท่อดูดต้องขยายอย่างน้อย1เบอร์ของตัวปัม๊ม ข้อต่อตัวนี้ให้ใช้ข้อต่อคางหมูข้อต่อหักลงให้ใช้ข้อต่อ4 5้าแล้วก็จุดต่อในการต่อท่อดูดต่ออะไรเนี่ยให้มีจุดต่อน้อยที่สุดนะครับคืออย่าอย่าต่อเยอะแล้วก็ตัวที่3คือติดตั้งปั๊มเนี่ยอย่าต่อกระโลฟูตวาลเนี่ยยาวให้ติดตั้งปั๊มเนี่ยใกล้แหล่งน้ํามากที่สุดคือแหล่งน้ําอยู่ตรงไหนให้ไปใกล้มากที่สุดแต่ถ้าเราใกล้ไม่ได้คือสระมันลึกอะไรเงี้ยแนะนําให้ทําแพรขึ้นมานะครับทำแพรแล้วเอาปั๊มลงไปตั้งในแพร แล้วก็ต่อท่อดูดให้สั้นตามตามหลักการที่เราบอกไปแล้วตั้งแต่ทีแรกนะครับแล้วก็ต่อท่อตัวนี้เป็นท่อ PE หรือเป็นท่ออะไรก็ได้นะครับลอยขึ้นมาในสระแล้วค่อยมาเข้ากับท่อระบบเราจะทําให้ปั๊มทํางานได้เต็มประสิทธิภาพสูงสุดนะครับแล้วก็การยึดปัม๊มการยึดอะไรพวกนี้นะครับต้องยึดให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าปัม๊มเวลาปั๊มทํางานปั๊มจะสั่นถ้าเรายึดไม่แข็งแรงเนี่ยปั๊มอาจจะเสียหายได้หรือว่าจะทําให้ท่อเราแตกท่ออะไรเงี้ยครับคือเวลาติดตั้งไปแล้วถ้ามาแก้ไขมันลาําบ ทำก็ทําให้มันเรียบร้อยทําให้มันดีทีเดียวเลยนะครับขันน็อตขันไะไททาทาเพตทําเบ้าวางปั๊มให้เสมอให้ดีนะครับตั้งองศาเอียงให้มันได้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ต่อมาคลิปต่อไปนะครับเราก็จะพาไปเทสนะครับว่าการขยายท่อดูดกับท่อเดิมๆหนึ่งนิ้วออกหนึ่งนิ้วนั้นปริมาณนั้นต่างกันจริงหรือไม่ในในลักษณะที่เราใช้ปั๊มนะครับ ที่ได้ให้ที่ให้ปริมาณน้ําเท่ากันนะครับ2ตัวนี้ให้ปริมาณน้ำแปดสิบลิตรตัวนี้ก็ให้ปริมาณน้ําที่80ลิตรนะครับเรามาเทสกันว่าท่อที่ไม่ไม่ปั๊มที่ไม่ได้ทําการขยายท่อดูดกับปั๊มที่ทําการขยายท่อดูดนะครับจะให้ปริมาณน้ําต่างกันแค่ไหนนะครับติดตามคลิปหน้าครับเป็นคลิปเด็ดเลยครับก็อย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตามของกนะหนกชาแนลนะครับเราจะมีะข้อมูลทางเทคนิคดีนะครับทุกอย่างเกี่ยวกับทําการเกษตร เกี่ยวกับปั๊มเกี่ยวกับหัวสปริงเกอร์นะครับออกมาเรื่อยๆอนะครับนับจากตรงนี้จะทําลงให้ท่านนะครับตลอดแล้วก็มีปัญหาสามารถอินบ็อกสอบถามเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ไลน์ไอดีหรือว่าสอบถามที่กระทูในเว็บไซต์เรานะครับเราจะมีคนเฝ้าติดตามแล้วก็ดูแลท่านตลอดนะครับส่งข้อมูลท่านวันต่อวันเลยนะครับเรียบแบบหรือในอนาคตอาจจะเป็นเรียลไทม์เลยนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในให้ผู้ใช้งานหรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับได้ ได้เข้าถึงบริการได้ดีที่สุดครับนี่ก็เป็นหนึ่งในบริการที่ที่เราเรากนกจะมีให้กับลูกค้าของเราทั้งหมดนะครับสำหรับที่นี้ก็สวัสดี